สวัสดีจ้า เราอยู่โรงงานน้ำพริกนะคะ เข้ามาข้างในโรงงานนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ นะคะ คนก็รอจ่ายตังค์เยอะมาก พี่ยาก็มีน้ำพริกออกใหม่นะคะ สามสิบห้าบาท
ใช่ เอาพี่ไปเดินมาแล้วเหรอ
มีน้ำพริกออกใหม่นะคะ มีตาแดงปลาทู ปลาร้ากรอบกะปิ
ชิมได้นะครับ
อร่อยอร่อยให้ชิมฟรีจ้ะ มีข้าวให้ด้วยนะคะ ชิมฟรีพร้อมข้าว น้ำพริกออกใหม่นะคะ มีส้มตำแจก
หมูยอชิมฟรีนะคะ
ดูครกชอบครกมาก <laughs> ครกสวยชิมฟรีค่ะ น้ำปลาร้าเท่าแก่จี้นะคะ
เบียร์มานี่มา
น้ำตายักษ์น้ำปลาร้าพี่ยาค่ะ <laughs>
ผลิตโดยเท่าแก่กี้ค่ะ
ผลิตโดยเท่าแก่จี้ น้ำพริกพี่ยาค่ะ น้ำพริกพี่ยาปลาร้าพี่ยา น้ำพริกปลาปลาร้าพี่ยามีขายนะคะ
ห้าบาทครับแวะชิมทางนี้ได้นะครับ
ครกน่ารักมาก
ช่องไหนอะคะ
อร่อยไหมคะ เจออีกแล้ว
เราจะนึกอยู่ว่าช่องพี่น้อยหรือช่องอะไรนะ
ดีงาม ดีงาม ดีงามแชร์
ไม่ยังไม่ได้เคยได้ยินชื่อช่องนี้ค่ะ
เข้าไปนะคะ ดีงามแชร์นะคะ
มีมีผู้หญิงมาถ่ายอยู่ถามเขา ชื่อช่องอะไร
พี่จำไว้นะคะ
ไม่น้อยหรืออะไรเนี่ย
เอ่อ แม่น้อยพาเพลิน
อ่าไม่น้อยพาเพลิน
แล้วก็น้องใจฟู
อาจารย์ครูที่ดูประจำเลย
ค่ะ แล้วก็ดี ดีงามแชร์นะคะ เนี่ยเนี่ยคนนี้
ดีงามแชร์หรือดีนามแชร์
ดีงามแชร์สระแอ ชอช้าง รอเรือกะลันนะคะ นะคะ พี่อย่าลืมเข้าไปนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะพี่ ดีงามแชร์จ้ะ เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเลย <laughs> เร็วมากเลย
ตำถั่วหมูยอชิมฟรีได้ค่ะ พี่ยาคนละยี่สิบบาทนะคะ
มีน้ำปลาร้าพี่ยาค่ะ ผลิตโดยเท่าแก่กี้ ชิมฟรีจ้ะ
น้ำปลาร้าพี่ยาขวดละยี่สิบบาทนะคะ ตำถั่วหมูยอชิมฟรีได้จ้า
คนเยอะมาก คนเยอะมากๆเลยค่ะ
น้ำปลาร้าพี่ยาขวดละยี่สิบบาทนะคะ
ไม่เห็นมันขึ้นเลยค่ะดีงามแชร์ ให้หน่อยนะคะ เขาบอกดีงามแชร์คือแล้วไม่เห็น
เจอหรือยังคะ
ไม่เจอ
พิมพ์ว่าดีงามแชร์จ้ะให้น้องให้น้องเขาพิมพ์ให้
เขียนว่าเขียนว่าดีเขียนว่าดีงามแชร์
Google ค่ะ เข้าเข้าดู Google เอ้ยว่าเข้าเข้า
อ๋อไม่น่า
YouTube
อ๋อเข้า YouTube ไม่น่าหรอกไปเข้าเฟซ
เหรอคะ เข้า YouTube เปิดได้ไหมคะ
ได้
เข้า YouTube ก่อนค่ะพี่
ธรรมดาติดตามของเป็นเอก Channel ประจำอยู่
เอ่อ YouTube ค่ะ เข้า YouTube พิมพ์คำว่าดีงามแชร์สระแอชอช้างรอเรือกะลัน เจอ F จะเพิ่ม เอฟ ซี ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ น่ารักมากเลย <laughs> พี่มาจากที่ไหนคะ
คลองหกค่ะ
คลองหก พี่คลองหก พี่
คลองหก
พี่ชื่อพี่อะไร
ออนอินค่ะ
พี่ออนอิน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ออนอิน เจอกันสองรอบเลยนะคะ <laughs> ใช่ น่ารักมาก <laughs> ไปแล้วนะคะพี่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เจอ เอฟ ซี นะคะ ก็เลยให้กดติดตามแล้วเราก็เดินต่อ น้ำปลาร้าให้ชิมฟรีนะคะ น้ำปลาร้าชิมฟรีเจ้าแรกนะคะ ที่มาขายในโรงงานพี่ยา ว้าว ของชิมนี่ก็อร่อยนะคะ ร้านปลากระป๋องก็ออกมาขายข้างนอกนะคะ ร้านปลากระป๋อง ถ้ามาก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ไปดู เอ่อ ร้านน้ำพริกข้างในสุดเลย ของขายก็มีซ้ายขวานะคะ เต็มเลยนะคะ ของขาย มีมุมซ้ายขวา พนักงานก็จัดร้านนะคะ ขายดีคนก็เยอะ เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ จัดร้านใหม่นะคะพี่ยาเขาวางแนวตั้งนะคะ ว้าวเยอะมากเลยนะคะ ใครจะหยิบบนตะกร้าก็ได้นะคะก็ยังดีอยู่ ใครจะหยิบด้านบนก็ได้นะคะ ว้าวเยอะมากเยอะมาก พี่ยาจัดระเบียบใหม่นะคะจัดที่วางน้ำพริกใหม่ จะหยิบในตะกร้าก็ได้ หยิบข้างบนก็ได้นะคะสะดวกสบาย นะคะ ขายดีมากๆเลยค่ะ
ซื้อเป็นประจำอยู่ ยาซื้อมาแพงที่ตลาดแฮปปี้แลนด์น่ะ ถุงนึงสองสามร้อยถุงเล็กนิดเดียว
พี่ยาเขาจัดระเบียบใหม่นะคะเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้ามีโซนของกินเล่นด้วย ตรงข้ามกับร้านน้ำพริกนะคะ ตรงข้ามกับโซนวางน้ำพริก นะคะก็มีร้านขาย ของกินเล่นคู่กัน
ไอ้ฉลามมันทำอะไรวะมันถอดเสื้อทำไมวะ
แต่ลูกค้าก็
แต่ถ้าโลเรา
คุ้นชินกับการหยิบด้านล่างนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ